ในขณะที่ผมกำลังหาเกมฟรีใน Steam เล่นอยู่นั้น ผมก็ได้ไปเห็นเกมเกมหนึ่งที่มีชื่อเกมว่า เกมไข่ครับ และดูดิ ที่มันน่าตกใจตรงที่ คนเล่น 2,000 กว่าคนครับ โอ้โห แม่งเยอะกว่าเกมแกะที่ผมเล่นภาพสวยๆอีกอะ มาลองเล่นหน่อยแล้วกันนะครับบรรยายเนี่ยมันบอกไว้ประมาณว่าเป็นเกมให้เราคลิกไข่ แล้วเราจะได้ไข่มากยิ่งขึ้นครับ มันสนุกตรงไหน เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันสักหน่อยแล้วกันนะ โอเค อันนี้คือเปิดเกมมาปุ๊บมันก็เป็นหน้าจอนี้เลยนะ คือมันบอกให้เราคลิกไข่ อ๋อ แค่เนี้ย ไอ้2,500 คนมันสนุกอะไรวะ เดี๋ยวเราลองคลิกมันแล้วกัน เพราะว่ามันบอกว่าถ้าเราคลิกไข่ไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ไข่มากยิ่งขึ้นใช่ไหม ดูสังเกตได้นะครับนะว่า นี่คือเมาส์ผมมันลั่นจัดๆเลยนะ ไอ้นี่มันเกมทำลายเมาส์แล้วเปล่า ไปรัวๆเลยแล้วกันอยากดูว่า ไอ้ 2,500 คนที่มันรีวิวเนี่ย แล้วมันเล่นเยอะกว่าเกมแกะสุดน่ารักของผมเนี่ย มันสนุกจริงหรือเปล่า คนมันชอบอะไรกับการกดคลิกไข่วะ แป๊บเดียวกูไป100 กว่าแล้วครับ นี่คือพลังของเมาส์รัวนะครับ พลังของเมาส์ลั่นรัวๆเลย มันจะได้ไข่เยอะขึ้นจริงเหรอ แล้วกูต้องกดกี่พันเนี่ย ไป เร่ง speed เลยแล้วกันนะ หรือว่าความสนุกของเกมนี้มันคือให้เราได้ทำลาย เมาส์ของเราวะ เอ๊ะ 1,000แล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ต่อแล้วกัน เฮ้ย อย่าบอกว่าทั้งเกมมีแค่นี้นะ ให้กูนั่งกดไข่ไปเรื่อยๆจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เมาส์กูจะพังก่อนแล้วเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยเมาส์ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่นะครับ แล้วมาเล่นเกมไอ้นี่ด้วย โอ้โห เจริญเจริญละเหี้ย จะ 2,000 แล้วปึ๊บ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 เรียบร้อย 2,000 ฮะ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะ เอาจริงนะครับ มันบอกว่ามันจะได้ไข่เพิ่มไม่ใช่เหรอ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆอ่ะ นี่กูยังมีฟองเดียวอยู่เลยอ่ะ หรือว่า ได้จำนวนแต้มมากยิ่งขึ้นเฉยๆวะ กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยอะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม.ไข่นุ้ยลูกไอ้สิงห์รูปหล่อ อีนี่เกมสร้างเพื่อกู enjoy หรือสร้างให้กูเงียบเนี่ยนะครับนะ ง่วงเหลือเกินนะเล่นมาสักพักหนึ่งเล่นแป๊บเดียวเองเนี่ยเริ่มง่วงแล้วนะครับ ผมจะกดถึงแค่ 5,000 พอแล้วกันนะ เพราะผมไม่มีเหตุผลที่ จะต้องกดอีกต่อไปละ คือตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่า มันไม่น่ามีที่อะไรโผล่มาแล้วล่ะนะครับนะ มันน่าจะมีให้เรากดเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อทำแต้มให้สูงแค่นั้นเองอะ ว่าไม่น่าจะ มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมละ โอ้โหไอ้เหี้ย 2,500 คนนั้น มึงโดนหลอกมาเล่นเหมือนกูไหมเนี่ยหรือว่าพวกมึงเป็นแนวแบบอินดี้จัดๆวะชอบแบบเล่นเกมทำลายเมาส์ให้เมาส์มันกดเยอะๆอะไรเงี้ย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราจะถึงเป้าหมาย 5,000 ของเราแล้วนะครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปแล้วล่ะ โอเค 5,000 เป๊ะนะครับมานั่งกดมาแบบว่าเสียเวลาเปล่าๆเลยนะครับนะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากให้กูนั่งกดไข่นะครับ โอ้โห 2,500 คนแม่งเล่นกูแล้วนะก็ถือว่า ใครอยากจะลองสัมผัสประสบการณ์นั่งกดไข่นะครับ กดไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าอนาคตจะมีไข่อะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับแต่ผมกดมา 5,000 ครั้งแล้ว ไข่มันยังดุกดิกเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนไป ถ้าใครสนใจอยากจะลองมานั่งกดไข่แบบผม ไปลองกดเล่นใน Steam ได้เลยนะครับนะเป็นเกมฟรีนะมีคนรีวิวตั้ง 2,500 คนซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะ เกมฟรีเนี่ยส่วนมากเนี่ยคือ100ก็บุญแล้วครับ นานๆที่จะโผล่มาแบบเป็นพันอย่างเงี้ยนะครับนะคือไม่นับรวมพวกเกมใหญ่ๆนะอันนี้แบบเกมเล็กๆอะไรเงี้ย ไอ้ที่ 2,500 คนเล่นนะครับ เป็นไง นั่งกดไข่ไอ้เหี้ยสนุกจัดเลยนะครับนะ
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.